ครับสวัสดีครับ Banna Garage ครับ วันนี้มี Cartridge มามารีวิวนะของ Xadv นะครับ ก็ติดตั้งไปหลายคันละนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวจบที่ราคาน่ารักน่ารักนะครับ จบรวมทุกอย่างหมื่นหมื่นเก้าสี่นะครับหมื่นเก้าสี่ ก็ไม่ได้มีอะไร ต้องใช้เวลาเยอะมาก <laughs> ก็จบราคานี้นะครับ รวมน้ำมันนะครับ น้ำมันขออนุญาตใช้เป็นของ Ohlins นะครับ ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะครับเป็นความชอบส่วนตัว ผม test แล้วผมรู้สึกว่าเขา ประสิทธิภาพเขาดีแล้วก็ยืนระยะได้ยาวนานนะครับ แล้วก็ไม่แปรเปลี่ยนสภาพ ไม่ดำเป็นขี้โคลนง่ายเอาเป็นว่างี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็น rebound แล้วก็ compression นะครับ แยกกันทำงานซ้ายขวานะครับ การติดตั้งก็ต้องมีเครื่องมือพิเศษนะครับ ไม่งั้นก็จะถอด ลำบาก อาจจะเป็นรอยอาจจะอะไรนะครับ เข้าร้านก็เข้าร้านตัวแทนจำหน่ายหรือร้านที่เขา สามารถที่จะติดตั้งชุด Cartridge ได้ นะครับ ชุด Cartridge ก็ ในเมืองไทยก็จะมีแค่ไม่กี่ยี่ห้อ Ohlins นะ Yss มูโปแอนดินี่นะ ก็ใส่แค่นี้นะครับมูโปยังไม่มีตัวแทนที่ชัดเจนนะครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำ นะครับ เอาชัวร์ๆก็ Yss Ohlins นะครับ ราคาถูกนะครับ ตัวเนี้ยถูกเลยนะครับ ไม่ทะลุ สองหมื่น ผมว่า Yss ตั้งราคาได้ชาญฉลาดนะครับ ผมว่าเขาไปต่อได้นะครับ นานๆ ผมจะเห็น Yss นะครับ ชนะ Ohlins <laughs> เพราะว่ายังโช้คหลังใช่ไหมพูดแบบไม่อวยนะ ผมขายทั้งสองยี่ห้อนะครับ คนจะเทใจไปทาง Ohlins ซะมากกว่านะครับ ทั้งที่ราคาแพงกว่า แต่ตัวนี้ราคาถูกกว่า แล้วก็ประสิทธิภาพผมว่า ผมว่าไม่แตกต่าง นะครับ ขออนุญาตพูดแบบตามตรงนะ <laughs> เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เป็นแฟน Ohlins นะครับ แต่ด้วยความที่ว่า Ohlins ราคาราคาค่อนข้างสูงอันนี้ทะลุ สี่หมื่น แล้วนะครับ ชุดหนึ่งรวมรวมทุกอย่าง อันเนี้ยไม่ทะลุ สองหมื่น นะถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งนะครับ ในขณะที่ ประสิทธิภาพเท่ากัน แต่มีข้อต่างอยู่อย่างหนึ่ง Yss ความสูงเท่าเดิมนะครับสำหรับคนที่ชอบโช้คสูง นะครับ ก็ต้องไป Ohlins ไปแอดินี่นะครับ นี่คือจุดจุดต่างที่ผมให้ข้อสังเกตไว้ว่า เพื่อนๆจะเลือกอะไรยังไงนะครับ แต่ว่า หลายๆคนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องความสูงนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะใช้ <coughs> ตัวนี้ได้นะครับ บางคนอยากสูงอยากสูงคุณก็ต้องขยับไปแบรนด์อื่นนะครับ ก็ สั่งซื้อได้นะครับ ทั้งชุด Cartridge นะครับ แล้วก็สปริงนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับ สปริงเสริมประสิทธิภาพของของ Yss นะครับ ติดตั้งใน ไอ้ Xadv เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ทั้งสอง gen เลยนะ gen ใหม่ gen เก่าใส่ได้หมดนะครับ ก็แวะมานะครับ รุ่นอื่นๆนะก็ อาจจะเซ็ตน้ำมันอาจจะอะไรเงี้ยก็สามารถที่จะใช้งานได้โดยที่ไม่บานปลายนะ ตามคอนเซปต์ของร้านผมจ่ายน้อยต้องได้มากนะครับ เราทำ shop เราเอา passion นะครับ ต้องเอา passion นำนะครับ ถ้าเราเอาธุรกิจนำเอาเงินนำมันจะไม่ดีนะครับ หลายๆร้านเนี่ยร้าน service โช้คร้านอะไรที่เขาแบบว่า ผุดกันเป็นดอกเห็ดเนี่ย คุณไปถามว่าเขาใช้น้ำมันอะไรนะครับ คุณไปถามเขาได้เลย บางร้านยังใช้น้ำมันไฮดรอลิกอยู่เลยนะครับ ใช้น้ำมันไฮดรอลิกอยู่ มันไม่มีวันที่จะนุ่มนะครับ อย่างอันนี้ก็เหมือนกัน Cartridge ลูกค้าคันที่ภูเก็ต ซื้อ Cartridge ไปราคา สี่หมื่น นะครับ ไปเจอร้านแถวบ้านทำใช้น้ำมันไฮดรอลิกใส่ แล้วมันจะนุ่มได้ยังไงทำเสร็จเนี่ย ผมมาแก้ให้ใหม่ทำเสร็จเนี่ย ใช้น้ำมันสำหรับ Cartridge ของ Ohlins นุ่มแบบหน้าเขาแบบรอยยิ้มเข้ามาเลยนะครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับ เราทำเนี่ยเราก็ไม่ได้ไม่ได้ราคาก็ไม่ได้สูงนะครับ เพราะว่าวัสดุเรา นะครับ ค่อนข้างดี ราคาก็จะสูงนิดนึง แต่ว่าเราไม่ได้คิดค่าบริการค่าอะไรแพงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คนที่ต้องการ performance ต้องการคุณภาพความเป็นมาตรฐานก็ ก็แวะมานะครับ ว่าเรา training มาจากโรงงานโดยตรงนะ ผมมีใบ cert นะครับ ส่วนคนที่ไม่สนใจอะไรเลยก็ตามตามนั้นเลยครับ <laughs> คุณไม่สนใจอะไรเลย คุณ เน้นถูกอย่างเดียวก็ไม่เป็นไร ก็ ก็ไปวัดดวงเอานะครับ เจอร้านหัดทำฝีมือดีทำบังเอิญฟลุกใช้ได้นะ หรือว่าอะไรก็ก็ลองดูนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ชอบช่วยกันกดไลค์นะ Subscribe แล้วมีอุปกรณ์อะไรดีๆ มีตัวไหนแพงๆมาแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ